สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอโปรเจกต์เกมที่มีชื่อว่าประตูหรรษานะคะ สำหรับประตูหรรษานะคะก็จะมีอยู่สามฉาก ซึ่งจะแบ่งเป็นสามด่านนะคะ ด่านแรกนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ จะให้ตัวละครนะคะชนกับดาวดอกไม้แล้วก็ เพชรที่เราได้จัดเตรียมไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวละครของเราชนตัวผีน้อยนะคะ พลังชีวิตก็จะลดไปทีละหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็น ตายนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าตายแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้เพื่อที่จะไปเลือกด่านใหม่ หรือว่าจะรีเซ็ตค่าใหม่ได้ค่ะ เราจะมาลองรีเซ็ตค่าใหม่ดูนะคะ นี่นะคะ อ่า ก็ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ สมมติว่าตายอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ เมื่อเราตายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเลือกด่านตรงนี้นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้คือกลับไปที่ด่านแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปด่านที่ ด่านต่างๆ ด่านที่สองหรือด่านที่สามดูค่ะ นี่นะคะ เล่นไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ก็คือในการกำหนดทิศทางนะคะ จะเป็นปุ่ม ลูกศรแป้นพิมพ์ ลูกศรบนแป้นพิมพ์ซ้ายขวาข้างล่างนะคะ ก็ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับเกมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ